ค่ะเพื่อนๆวันนี้เราก็จะมาโหลดยันเดเลของคล้ายๆของพี่โอปอนะคะ เรานะคะไปเจอช่องนี้มานะ นี่นะ ผู้ติดตาม สี่ร้อยสิบหก คน วิดีโอ ยี่สิบเอ็ด รายการ ชื่อ P L O Y C H A N E L นี่นะทุกคนให้ทุกคนกดไปที่ S H O R T S อันแรกนะคะ เขาก็สอนดาวน์โหลดยันเดเลสมจริงนะ นี่นะ ดูนะทุกคน นี่นะก็คือนี้นะทุกคนแบบนี้เลยนะทุกคน มา แล้วก็อันที่สองนะคะ
ช่องคอยชาแนลกันอีกแล้วนะคะ โอเคเรามาดูช่องคอยชาแนลนะ
ค่ะทุกคน อันนี้เราไม่รู้นะคะที่เขาสอนโหลดจะเป็นแบบนี้หรือเปล่านะ แบบนี้หรือเปล่าไม่รู้นะ เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่เราได้โหลดมาแล้วนะคะนี่ เราลองโหลดแล้วนะคะ ถ้าทุกคนอยากรู้นะคะ ว่ามันเหมือนยังไง ให้ทุกคนติดตาม อี พี สองนะคะ อันนี้เรามาแนะนำช่องนะคะ ช่องนี้ที่เราให้ดูเมื่อกี้ดีมากเลยค่ะ อยากรู้ว่าเกมนี้นะคะ หน้าตาเป็นไง ดู อี พี สองค่ะ